กลุ่มปตท Kick Off จุดพลังชีวิตพลิกผืนป่า หนึ่งต้นกล้าสู่ป่าล้านที่สอง โดยเร่งเพิ่มพื้นที่สีเขียวลดคาร์บอน ร่วมกับภาครัฐ เครือข่ายและชุมชนมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คน ร่วมปลูกป่า สี่พันห้าร้อย ต้น ณ แปลงปลูกป่า ปตท จังหวัดลพบุรี เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off ปตท.จุดพลังชีวิตพลิกผืนป่า โดยกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้เกิดขึ้นจากความตั้งใจของกลุ่มปตท.ในการปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศ เพิ่มแหล่งดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยวิธีทางธรรมชาติ ซึ่งเป็นหนึ่งในสามกลยุทธ์หลักที่ขับเคลื่อนปตท.สู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero Emissions ภายในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม โดยปตท.ตั้งเป้าหมายปลูกป่าเพิ่ม หนึ่ง ล้านไร่ และความร่วมมือจากบริษัทในกลุ่มปตท.อีก หนึ่ง ล้านไร่ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และเมื่อรวมกับพื้นที่แปลงปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ หนึ่ง ล้านไร่ คาดว่าพื้นที่แปลงปลูกป่าของกลุ่มปตท.กว่า สาม ล้านไร่ นอกจากนี้ผืนป่าที่ฟื้นฟูกลับมาจะทำหน้าที่ให้บริการทางนิเวศ Ecosystem Service รวมถึงช่วยสร้างทุนทางสังคม และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับชุมชน คิดเป็นมูลค่าหลายล้านบาทต่อปีอีก มาร่วมกันจุดพลังและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย รวมทั้งดูแลสังคมและทรัพยากรธรรมชาติให้เติบโตเคียงข้างกันไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน